ขอโทษขออภัยด้วย มันรบกวนพี่น้องเอ้ย มึงตับ ใส่ 30 กีบนะพี่น้อง โอ้ย มึง หวานครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มาบรรยากาศท่งนาหลังบ้าน อันนี้หลังบ้านพี่สาวผมครับ ย้ายจากหม่องนั้นนะครับ อันนี้เป็นอีกท่งนาหนึ่งนะครับ ปกติท่งนานี่เพิ่นสิทำนานะครับ แต่นี่เพิ่นล้อมรั้วไว้ถ้าเลี้ยงควายนะครับ เพิ่นก็สิขังควายไว้ในนี่นี่ อันนี้บ่ได้เฮ็ดนาละ แต่อยู่หลังบ้านกับโซนทุ่งนานี่นะครับพี่น้อง เอาบรรยากาศบ้านๆนะครับ มาฝากพี่น้อง พร้อมกับมื้อนี้นะพี่น้อง ได้อาหารบ้านเฮาครับพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาที่ผมว่าทุกคนที่เป็นคนอีสานนี่ชื่นชอบอยู่ครับ แล้วก็คือสิมักกินอยู่นะครับ แต่ก็ขอโทษสำหรับพี่น้องที่บ่กิน กินดิบกินก้อยนะครับ มื้อนี้ได้ก้อยขมนะพี่น้อง ก้อยขมลอยเลือด จัดมาเต็มระบบเลยครับ มากินกับข้าวเหนียวติ๊บใหญ่คือเก่าพี่น้อง ผักก็มี ผักแพว ใบชะพลูหรือผักอีเลิศบ้านเฮาครับ บักแตง บักถั่วนะครับ แล้วก็ อุ้ย <laughs> แล้วก็มีโหระพาพี่น้อง มีโหระพามา เป็นผักกินแกล้มกับพวกก้อย สิแซ่บพี่น้อง แล้วก็นี่ครับ มีลูกโดดนะครับ มีพริกกระเทียมนะพี่น้อง แต่เขาว่ากินก้อยนี่ครับ ที่กินให้แซ่บนะพี่น้อง โอ้ย เจ้าถิ่นสิมาแล้วพี่น้อง เขาว่ากินก้อยกินให้แซ่บเนี่ย เขาว่าต้องมีหยังตัดคาวนะพี่น้องเนาะ ก็ขออนุญาตนะพี่น้องนะ <laughs> ขออนุญาตแก้คาวเนี่ย บ้านเฮานะครับ แต่ก่อนที่กินข้าวอะ มันก็แก้คาว เป็นยาเจริญอาหารพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตนะครับ แก้คาวเนี่ย ครับ แต่พี่น้องเข้ามาแล้วก็รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบนี่เด้อพี่น้องเด้อ มา เป็นก้อยลอยเลือดนะพี่น้อง เป็นก้อยลอยเลือดนะครับ มา เดี๋ยวซดเลือดเลย หวานๆเลยพี่น้องเหมือนกัน อื้อหือ เลือดหวานอยู่พี่น้อง แต่ว่าเป็นก้อยขมครับ โอ้ นัว นัว เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ตับ เบิ่งตับพี่น้อง อื้อหือ คำแรกก็นัวเลย อาหารประเภทนี้ก็สิมีเจ้าถิ่นหลายอยู่พี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วย ให้มันรบกวนพี่น้องเอ้ย มึงตับ ใส่ 30 กีบนะพี่น้อง โอ้ย มึง หวานครับ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่เนาะพี่น้อง แต่มันขึ้นอืดบ่ อืด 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 ผักแพวก็มีได้พี่น้อง โดนกินเถื่อเด้อพี่น้องก้อย ส่วนใหญ่มาจุนะพี่น้องเนาะ ผักแพรกินกับก้อยก็แซ่บพี่น้อง หล่นไปเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ตับอย่างหลายพี่น้อง ส่ำก้อยตับก็ว่าได้ สะใจเลยพี่น้องเอ้ย เจอคำเอาเข้าคุยนี่ โอ้ แซ่บ โอ้ รอบนี้แซ่บไหมพี่น้อง แซ่บเลยแหละ โอ้ ลมออกอย่างเย็น เดี๋ยวบรรยากาศเลยพี่น้อง ปกติก็กัดลูกโดดลงไปฮ้อนๆ เนี่ย เหงื่อสิออกพี่น้อง แต่มื้อนี้ลมเย็น โอ้ย แซ่บขนาด แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ กินแฮ่งแซ่บแฮ่งนัว อ๋อ สดสวรรค์เลยครับ ตับหวานพี่น้อง มดกัด อ๋อ สะใจแฮง โอ้ แซ่บ ขมมันกำลังแซ่บเลย ครับ เอ้า ครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาแซ่บครับ ก้อยขมนะพี่น้อง ก้อยขมลอยเลือดพี่น้อง โอ้ย ก้อยตับ ใส่ตับบักหลายเลยกับ 30 กีบ แซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียวคุ้ยคำใหญ่ๆ โอ้ย แซ่บ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง สำหรับคอมเมนต์ที่พี่น้องถามมา พี่อ้ายไปไสเนี่ย เพิ่นติดธุระอีหลีพี่น้อง ให้เอาง่ายๆ เดี๋ยวให้เพิ่นว่างอีหลี เพราะช่วงนี้มันช่วงเฮ็ดนาอยู่นะพี่น้อง สิพาเพิ่นมานั่งกินนำนะพี่น้องเนาะ ครับ ก็คือเก่าครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบ บ่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ